เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ
แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา
แน่นอนค่ะ ตัดฉับมาที่นี่ ความเป็นมาเป็นไปของความรักเมื่อกี้เราคุยกันหน้างานแล้วเนาะ เจ้าสาวก็สั่น เจ้าบ่าวก็ประหม่า อยากจะรู้เหมือนกันว่าสำหรับเวทีในวันนี้นั้นนะคะ ทุกท่านคงต้องการจะทราบเนาะ ความรักของเขาและเธอมาบรรจบพบกันได้อย่างไรจากหนุ่มใต้เบตงจังหวัดยะลา มา พบรักกับเจ้าสาวที่งามสง่าถึงจังหวัดลพบุรีนะคะ ดังนั้น ขอถามเจ้าสาวเลย อะไร คือศรรักปักใจที่คิวปิดทำงานว่าผู้ชายคนนี้แหละคือหัวหน้าครอบครัวของเรา
ค่ะก็ พี่ตีเขาเป็นคนรักครอบครัวค่ะ ตอนแรกก็คือแบบว่าก็ไม่ได้คิดจะจริงจังแต่ว่า <laughs> ตอนแรกไม่คิดจะจริงจังแต่ว่าเขาน่ารักดีค่ะแบบว่าเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีมากเลยค่ะแล้วก็เวลาเขาพูดถึงครอบครัว ครอบครัวเขาอบอุ่นมากค่ะเวลาเขาพูดถึงครอบครัวป๊ากับม้าอย่างเงี้ยค่ะเขาจะยิ้มเขาจะ ในตาเขาดูมีความสุขอะค่ะคือเขาดูรักครอบครัวค่ะเราคิดว่าเขาก็คงจะรักเราถ้าเกิดเราเป็นหนึ่งในครอบครัวเขาเหมือนกันค่ะ
ประทับใจตรงนี้แหละ เพียงเห็นแค่ความสายใยเพียงเห็นแค่ความผูกพันสายใย ความห่วงใยที่มีต่อกันเท่านั้น รักก็บังเกิดใช่ไหมคะคำถามนิดนึงเจ้าบ่าวคะ เหตุไฉนความรักถึงมาลงตัวที่สาววันนี้
ก็ตั้งแต่ที่เจอกันก็นัฐเป็นคนที่ทำให้ผมยิ้มได้ทุกวันแล้วก็มีความสุข ทุกวันเป็นความประทับใจเล็กๆทุกวันที่ผมอยากให้มันมีไปตลอดชีวิตครับผม
แล้วเริ่มต้นมากี่ปีแล้วคะ
ก็จริงๆตั้งแต่เจอกันก็ประมาณ5-6 ปีแล้วครับผม
เมื่อกี้เจ้าบ่าวร้องเอ๊ะ แล้วก็อ้าว ตอนแรกเจ้าสาวบอกว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้ตัดสินใจใช่ไหมคะ เหตุที่ตัดสินใจเพราะว่าความห่วงใยเสมอต้นเสมอปลายแล้วมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกตรงนี้ ว่าอะไรที่สำคัญที่สุด
ก็ ขอบคุณนะคะที่ดูแลนัฐแล้วก็ครอบครัว นัฐเป็นอย่างดีค่ะ ก็หวังว่า จะดูแลอย่างนี้ตลอดไป
และนี่คือความรักของเขาและเธอนะคะ เพียงสั้นๆ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะถามอะไรหลายๆอย่าง แต่รู้เลยเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาที่ห้องจัดเลี้ยงเนี่ยนะคะ เจ้าบ่าวกระซิบไว้ว่าพี่ครับผมประหม่ามากเลย ส่วนเจ้าสาวน้องนัฐเองก็มือไม้สั่นไปหมด พี่เจี๊ยบหนูจะกล้าเดินผ่านพรมแดงไหมเนี่ย มือเย็นเชียบเลยนะคะ ฉะนั้นคำถามเล็กๆแค่ตรงนี้ก็คงจะเป็นความหมายที่ดีว่า ทั้งคู่จะครองรักครองเรือนกันไปตราบนานเท่านานเนาะ และณตรงนี้ ขอใช้สื่อตรงนี้ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านอีกสักครั้งดีไหมคะ ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบคุณ ท่านประธานนะคะที่ ให้เกียรติมาร่วมให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีนะคะแล้วก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะคะที่สละเวลามาร่วมงานนะคะถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ
เจ้าบ่าวแล้วคะมีอะไรจะพูดไหม
ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้เกียรติแขกท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เดินทางกันมาจากต่างจังหวัด และญาติพี่น้องทุกคนครับผมครับขอบคุณครับ
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไหรสถานใด ใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีแต่เธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไกล
ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปถ้ารักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรก็นาน
แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป
ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย
จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียวจนตาย